อ้าฮ่า นี่ <laughs> คลิปผมก็จะดังๆก็เพราะนสุกเนี่ยฮะ มีอะไรให้รุ้นอยู่ตลอด <laughs> เดี๋ยวไปดูกัน
นี่ได้สด
เออ ไปดูกันนะครับ พาปูดำมันนะปู ปูดำนะ โอ้โห คุณผู้ชม
อุ้ย
อุ้ยหลุดไปแล้ว โอ้
มันทิ้งมา
หลุดแล้วหลุดแล้ว
เอาท่านผู้ชมเอา
โอ้โห
เอา ตัวปูยักษ์ท่านผู้ชม
โอ้โหปูดำยักษ์ครับคุณผู้ชม โอ้โหครึ่งโลได้ตัวนี้นะครับ ครึ่งโลได้
ท่านผู้ชม
ไหนบ้าป๋า
ฮะ สองตัวเหรอ เอาสองตัว มีตัวเมียด้วยตัวนึงอีกตัวใหญ่หรือตัวผู้ไม่รู้
เนื้อเทียบป๋าทิ้งเลยเนี่ย
อือ นี่ต้มก็ โอ้โหขานี่หลุดเออนี่นี่ก็เนื้อนี่นี่ตามข้อนี่ครับคุณผู้ชมตามข้อนี่เนื้อแน่นนะ
อ๋อปูเป็นปูคู่เลย
อ่าปูคู่ได้คู่มาเลยครับ
ตัวเมียกับตัวผู้
ตัวเมียกับตัวผู้ว่าคุณน้าเขาบอกนะ ตัวเมียกับตัวผู้นะครับนะ
โอ้ได้กุ้งด้วย
อ่ากุ้งใหญ่เลย
ปูยักษ์ปูยักษ์
กุ้งยักษ์ปูยักษ์ นี่ นี่
ได้ป่ะ
อ่าอู้เลยครับอู้เลยน้าแมนอู้เลย น้าแมนเห็นปูยักษ์อู้เลยฮะนะครับ